สวัสดีทุกคนวันนี้คุณก็มาอยู่กับผม ToiHai กับเกม Ragnarok M Classic วันนี้เราจะมาทำอะไรกัน ผมจะมาอัปเดตตัวละครพีทของผมในตอนนี้ว่าของสวมใส่และการ์ดของผมแล้วก็การอัพ skill เป็นยังไง มาเรามาเริ่มกันตอนแรกเลย อย่างแรก เราจะไปเรื่องของ status ก่อน status ในตอนนี้คือผมจะเน้นไปทางจริงๆแล้วอ่ะ คือผมจะต้องเน้นไปทาง DEX เพื่อที่จะทำให้ปลูกต้นไม้แบบไร้หลอด เนี่ยถ้าผมรีผมก็คงแบบรี status ออกมา รีคุณผู้ชมดูเลย อ่ะผมรีให้ดู ตอนเนี้ย status ที่ผมควรอัพคือ INT เต็ม INT เต็มแล้วก็ DEX เราก็ต้องเต็มด้วยนะครับ เพราะว่าการที่เราอัพตัวของ DEX เต็มเนี่ย มันจะทำให้คุณไล่ตัวต้นไม้ไร้หลอด อันนี้ก็จะเป็นสิ่งที่ค่อนข้างที่จะดีสำหรับคุณเลย เพราะว่าในตอนนี้ไอตัวต้นไม้เนี่ยมันต้องไล่ไร้หลอดเลย เพราะมันจะได้ชุบเพื่อนได้ทันเวลา ตัวนี้เลยมันคือ skill ชุบชีวิตอันใหม่ของคลาสอาร์คบิชอปของคุณ นี่เลยอันนี้เลยคุณต้องอัพเนี่ยถ้าสมมติอ่ะเดี๋ยวผมลองไล่ให้ดูเนี่ยถ้าเป็นอย่างนี้ปุ๊บผมไล่ไร้หลอดได้แล้ว คือผมจะชุบเพื่อนแบบสบายเลยตอนนี้ เรื่องของ status ก็คงตอนนี้ก็คงเป็น INT กับ DEX ไปก่อน และถ้าหาก status พื้นฐานคุณนะถึง 120 แล้วคุณเอา DEX ออกได้เลย <coughs> แล้วก็ไปใส่เป็นตัวของ VIT แทน ในส่วนของ status เราก็คงมีเพียงแค่เท่านี้ ต่อมาจะบอกคุณเลยนะว่าของสวมใส่ในรอบเนี้ย คุณเห็นชุดเซตพวกนี้ไหม นี่แหละ ผมจะบอกคุณเลยว่าจริงๆแล้วในภาคนี้อันนี้คือผมก็อาจจะมาฉีกตำราที่เขาเรียกว่าตำราสมัยก่อนนะ ผมอยากให้คุณทำของพวกนี้บวก 12 ทุกอัน เพราะของพวกนี้คือมันเป็นของที่เอาไว้แทนของหลักเราได้ในช่วงต้นเกม ตอนนี้ให้อย่างแรกเลยคือให้คุณมุ่งตรงไปทำของสีม่วงพวกนี้ ขอเอาเป็น option แบบพวกบวก Max HP บวก HP อะไรประมาณนี้ให้คุณเอา option พวกนี้มานะ ในการลงดันของรอยแยกอ่ะ มันจะมีเรื่องของได้ไอเทมพวกนี้อยู่ให้คุณดูดีๆ เพราะว่าไอเทมมันจะมีหลายชนิด บางชนิดจะเป็นแบบเพิ่มพลังโจมตี แต่นี้ผมเลือกเป็นแบบผมลงแล้วผมได้มาเป็นในส่วนของเพิ่ม Max HP ผมก็เลยใช้เซตนี้เลย คุ้มกว่าถูกกว่าด้วยคุณ ตีบวกง่าย เพราะว่าแบบการตีบวกอันเนี้ย ถ้าการบวกแบบปลอดภัยอ่ะคุณเห็นไหม คุณใช้แค่เศษผงพวกนี้คือมันได้จากการที่คุณเอาชุดไปย่อย หรือว่าคุณใช้ของพวกนี้มาได้เลยเนี่ย พวกนี้ก็จะทำบวก 12 ง่าย ให้คุณประคองชีวิตและใช้ไอเทมพวกนี้เลยนะคุณผู้ชม นี่คือเซตไอเทมที่เรียกว่าดีสุดในตอนนี้ <coughs> ถึงแม้ว่าโล่แมงทอง โล่นกคู่พวกนี้มันดีกว่าก็จริง แต่คุณลองคิดดูว่าถ้าคุณกว่าจะคุณจะตีบวกอะแล้วบวกกับว่าของในช่วงต้นเกมมันแรงมากอะคุณ ของช่วงต้นเกมมันราคามันก็แรงอยู่นะ เนี่ยมันก็ยังแรงอยู่เลยอะ พวกนี้เลยไม่คุ้มกับการที่คุณจะต้องมาทำตอนนี้ ผมเลยมองว่าให้คุณเอามันไว้ก่อน ไอ้ส่วนคาถาเนี่ย ให้คุณก็ทำไว้ก่อนเลยบวก 10 คุณอัพขั้นเต็มแล้วบวก 10 อันเนี้ยโอเคที่สุดเลยคุณผู้ชม มันใช้เรียกว่าใช้ทดแทนกันก่อนได้ และถ้าหากแบบเรียกว่า <coughs> คุณอยากทำคาถาอะไรเสริม ผมก็คงเป็นแนะนำเป็นคาถานี้เลย Advanced Survival Staff เนี่ย มันคือหนึ่งในคาถาที่เรียกว่าช่วยเพิ่มเลือดให้คุณได้ อันนี้คือผมทำไว้พลางๆ ผมทำไว้พลางๆคาถาอันนี้ แล้วก็บวกกับทำอันนี้ด้วย นี่แหละ ผมทำแค่เซตประมาณนี้แหละ แบบคือพอทำของพวกนี้เต็มทุกอย่างแล้วใช่ไหม บวก 12 ทุกชิ้นแล้ว ให้คุณไปทำคาถาเลย ค่อยๆทำคาถาปั้นทีละนิด ทีละนิด ทีละนิด แล้วคุณก็จะได้ไอเทมหลักของคุณมาเอง ค่อยๆปั้นนะ ไม่ต้องรีบร้อน ถ้าคุณรีบร้อนอยู่ดีไปทำโล่แมงทองจะทำบวก 10 เลย ผมว่ามันเสียเงินเยอะมาก มันแรงมากคุณผู้ชม ต่อมาในส่วนเรื่องของตัวฝั่งเนี้ย ให้คุณใส่ตามมีตามเกิดของคุณไปก่อน อันนี้ผมก็ใส่ของแจกฟรี ใส่หน้ากาก Goblin Leader ใส่ปากรถไล่ ไอ้พวกนี้ก็คือของตามมีตามเกิด พวกนี้คือคุณไม่ต้องไป fix อะไรมาก คุณเน้นของพวกนี้บวก 12 ให้หมด เนี่ย บวก 12 บวก 12 ให้หมดเลย ต้องเป็นสีม่วงนะ เพราะในส่วนของสีม่วง เมื่อ refine บวก 12 มันจะมีเอฟเฟกต์เสริมเพิ่มขึ้นมาคุณผู้ชม นี่แหละคือสิ่งที่ดี ต่อมาเรื่องของการ์ด ในภาคนี้เขาบอกว่าคุณจะได้การ์ด MVP ใช่ไหม MVP ที่สำคัญสำหรับพีท ผมแนะนำคุณคือนี่เลยคุณผู้ชม MVP ที่สำคัญที่สุดของพีท ถ้าคุณ เอ้า ผิด กดผิด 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 มาดูในกิวก็ได้ MVP ที่สำคัญที่สุดของพีทของคุณก็คือ นี่เลยครับคุณผู้ชม สปาชาย คือการ์ด MVP ที่คุณจะควรจะต้องมีไว้ เพราะสปาชายสามารถทำเป็นการ์ดดาวได้คุณผู้ชม ด้วยการ์ดดาวของสปาชายคือบวก Max HP 10% บวกฟรี 30 มีโอกาส 5% หลบหลีก damage เวท ใบนี้คือใบที่คุณควรทำไว้อย่างน้อย 1 ใบ ถ้าใครมีงบ 2 ใบไปเลยคุณดีมาก หลบ damage เวท 10% น่ะ เพิ่ม Max HP 20% ถ้าใช้ 2 ใบนะ คุ้ม อันนี้คือส่วนของอาวุธที่คุณควรจะใช้การ์ด มาต่อมาส่วนของโล่ ถ้าใครเล่นแบบลงดันหรือลงอะไรเนี่ย ให้คุณใช้ตัวของอลิสการ์ด คุณสามารถใส่อลิสการ์ดได้เลยในตอนนี้ ถ้าคุณมีนะ แต่ถ้าไม่มีก็คุณสามารถใส่ การ์ดสวยนี่มันก็น้อยด้วย ถ้าไม่มีให้คุณใช้ผีน้อย ผีน้อยนี่ถ้าทำเป็นดาวก็จะบวก เรื่องของการต้านทานเวทของคุณได้ ใบนี้คือใบที่เรียกว่าดีเลยสำหรับ ผีน้อยนะ ต่อมาส่วนเสื้อ คุณสามารถใส่ได้หลายอย่างคุณผู้ชม ในส่วนเสื้อเนี่ย ของผมตอนนี้ที่ผมใส่คือผมใส่เป็นป้าหมา ป้าหมาต้านผิดปกติ 25% เมื่อติดสถานะผิดปกติก็จะได้รับ Damage Reduct และ M Damage Reduct 25% อันนี้ผมใส่เพราะว่าผมสุ่มได้ผมก็เลยมาใส่ แต่ถ้าหากเป็นตัวเลือกของคุณในช่วงตอนนั้นก็ นี่ เปลี่ยนเกราะเป็นธาตุพิษคุณใส่การ์ดใบนี้ได้ หรือคุณจะใส่ ตัวของโกติ้ง ก็ได้ ใส่มังกรก็ได้ นี่แหละก็จะเป็นการ์ดประมาณนี้สำหรับ คุณที่ อยากจะใส่การ์ดใส่ส่วนของเสื้อ ก็จะมีประมาณนี้ ต่อมาเสื้อคลุม เสื้อคลุมอ่ะคุณผู้ชม เสื้อคลุมผมใส่เป็น Orc Baby ในตอนนี้ผมคิดว่าใส่เป็น Orc Baby อ่ะอาจจะดูดีสุด เดี๋ยวผมพาไปดูว่ามันจะมีอะไรนอกเหนือจากนี้ไหม ถ้าจะนอกเหนือจากนี้ มี Orc Baby 1ใบ มีแจ็ค มี Orc Baby มีแจ็ค การ์ดสามัญสำหรับใส่หลังเลย Orc Baby มีแจ็ค และหลังจากนี้มันไม่ค่อยมีอะไรที่ น่าใส่แล้วอะถ้าจะใส่ มีอันเนี้ย มีการ์ด ไอการ์ดผีตัวเนี้ย ผีกระต่ายเนี่ย มัน damage reduct บวก 2% ใบนี้ก็สามารถใช้ก่อนได้ ต่อมา ส่วนรองเท้า ส่วนรองเท้าเนี่ย ของผมตอนนี้ผมใส่เป็นนี่เลย กาเซติการ์ดก็คือการ์ดมันจะบวก Move Speed 3% แล้วก็ Damage Reduct บวก 10% แต่ถ้าหากใครมีงบไม่ถึง นี่ ตัวของ f e r u s Card เนี่ย มันจะบวกวิ2และบวก Max HP บวก 10% ใบนี้ก็เป็นใบที่ ดีและใช้ได้มาโดยตลอดเลยคุณผู้ชม ถ้าหากใครงบน้อยหน่อย ถ้าหากใครไม่มีอีกแล้วงบน้อยหน่อย มาใช้หมาไปก่อนก็ได้ ส่วนของเครื่องประดับเนี่ย ตอนนี้ผมใส่เป็น Osiris Card เพราะว่าได้มาสุ่มมาได้ Osiris Card ก็จะเป็นการ์ดที่เมื่อ เราถูกคืน HP และ SP คือจะฟื้นหมดด้วย ถ้าคุณไม่มีการ์ด Osiris Card นี่คือการ์ดอีกหนึ่งใบที่คุณสามารถใส่ในส่วนของ เครื่องประดับได้ 2 ช่องเลย ใบนี้ก็ดีคุณผู้ชมเนี่ย ผมแนะนำใบนี้คือใบที่ราคาถูกและใช้ได้ดี ต่อมาเรามาดูเรื่องของ skill ในส่วนของคนที่ได้เป็นสาย full sup เลยนะ ผมอัพ heal ไป 20 ไคลี่ 20 AB 15 แล้วก็ส่วนของ Increase AGI 10 เปิดตัวมองเห็นนะไอ้ไม่ใช่ <coughs> หาตัวหายตัว 1 Light Shield 1 แล้วก็ Increase เพิ่มไหมนี่ Increase Spiritual Recovery <coughs> ผมอัพ 10 ชุบ 4 แล้วก็ชนแก้ว 2 Cleansing Clearance 5 แล้วก็เพิ่มมานา 5 เพิ่มลัก 5 แล้วก็ Impositio เนี่ยชื่อก็เรียกยาก <coughs> 10 ต่อมาผมอัพเป็น Meditio <laughs> ผมอัพ 10 เลยอันนี้ <coughs> เลคดิวาน่าผมอัพเป็นทางผ่านของเลคอาเทนาอัพไว้ 3 แล้วก็เลคอาเทนาอัพ 1 แองเจลาธาแอสซัมทิโออัพ 5 ลดไล่ผมเรียกลดไล่กันอ่านยากลดไล่ 3 แล้วก็อัพ Magic Player 5 Safety Wall 10มาในส่วนของ Archbishop ผมจะมา heal ก่อนเลยคุณผู้ชม อัพ heal 10 เลย ไม่สนอะไรทั้งนั้น อัพ heal 10 heal นี้คือ heal หมู่ที่ดีมาก ต่อมาอัพตัวของจะกลายเป็นทางผ่านเพื่อไปเอาปลูกต้นไม้ อัพไว้ 3 แล้วก็ปลูกต้นไม้ 10 นี่ต้นพอเริ่มเป็น Archbishop คุณอัพนี่ 10 อัพ 3 แล้วก็ 10 ก่อนเลยทุกคน ต่อมาอัพอันนี้ไว้ 1 แล้วก็อัพ 6 แล้วก็อัพนี้ 5 ถ้าเหลือ point ตรงนี้ก็แล้วแต่ที่คุณจะเล่นคุณสามารถอัพอันนี้ได้อีก Oratio ทำให้คนที่โดนเรียกว่าโดน damage ของ Holy แรงขึ้น ก็จะทำให้เวลาแบบเราชนแก้วให้เพื่อน มีเทคนิคคือเราชนแก้วให้เพื่อนปุ๊บแล้วเราใช้อันนี้ใส่ แล้วก็เลกอีก ก็จะทำให้เพื่อนตี damage แรงขึ้น อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่ง trick ที่ชาวพีคเขาใช้กัน ตอนนี้ก็เรียกว่าก็คงเป็นสิ่งที่ผมเรียกว่าอัพมาอัปเดตในตอนนี้ได้ การเล่นในช่วงต้นไปจนถึงช่วงปลาย อันนี้ผมจะมาอัปเดตใหม่เลยนะ ผมจะบอกคุณใหม่เลยนะว่า ตัวดันตัวนี้สำคัญ ให้คุณรีบเลเวลเพื่อที่จะไปเอา อาวุธตัวของนี่สีม่วงพอคุณได้สีม่วงปุ๊บคุณตีบวก12เริ่มต้นมาคุณก็ฟาร์ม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 ไปนั่นแหละแล้วก็ลงดันพวกนี้ค่อยๆเอาอาวุธมาใส่ทีละชิ้นทีละชิ้นเป็นทางผ่านอันนี้เป็นทางผ่าน พอเริ่มมีสีม่วงขึ้นมา สีม่วงเริ่มโผล่แล้วใช่ไหมให้คุณ ใช้สีม่วงและหาออฟที่ตรงกับคุณ ไม่ว่าจะเป็นอะไรก็ตามให้คุณใช้ไปก่อน ใช้ไปก่อนแล้วคุณจะรุ่งเชื่อผม อันนี้คือใช้ไปก่อนเลยรุ่งแน่นอน แล้วก็ในส่วนของ ดันในส่วนนี้ดันบอสไอ้พวกเนี้ยให้คุณลงบอสที่คุณต้องการจะเล็งอาวุธไว้ลงไว้แบบ คุณลงไว้แล้วคุณเอาอาวุธอะติดไว้ในตัวเรื่อยๆตีบวกตีบวกไม่ต้องขายตีบวกตีบวกอาวุธที่เราใช้ตีบวกไว้ แตกก็ไว้อย่างนั้นไม่ต้องขายคุณผู้ชม แค่นี้ และให้ทำอาวุธอันนี้เป็นหลัก ให้บวก12สีม่วงก็บวก12เลยจำไว้นะ ต่อมาส่วนคาถา คุณก็ใช้คาถาที่เรียกว่าแทบจะแจกฟรีได้เลยมั้ง คาถาเนี้ยคุณก็อัพขั้นให้เต็มแล้วก็ตีบวกให้ถึง10อันนี้ก็แนะนำให้คุณทำไว้ เพราะมันใช้แทนกันได้คุณผู้ชมดีมาก ในการทำตัวละครเขาเรียกว่า ถ้าหากผมพูดในมุมมองผมของจริงเลยนะ มันเล่นง่ายขึ้นเยอะมาก เล่นง่ายขึ้นพอมันเอื้ออำนวยเพราะว่ามันมีของที่เรียกว่า ของทำให้ starter เล่นได้อย่างง่ายก็คือของพวกนี้แหละมันเข้ามามันไม่ได้เหมือนกับสมัยก่อน ที่ทำของยาก ผม มองในจุดนี้นะว่า มันก็เป็นส่วนที่จะทำให้เกมเรียกว่า ความสนุกมันก็ลดลงนิดนึงเหมือนกันในความรู้สึกผมนะ มันมีไอเทมเริ่มต้นมันก็จริงแต่เรียกว่า ในภาคนี้การแข่งขันมันไม่ได้ ผมรู้สึกว่ามันไม่ได้สูงขนาดนั้นอะไม่ได้รู้สึกถึงการแข่งขันสักเท่าไหร่ สำหรับใครที่แบบชอบความท้าทายการพัฒนาตัวละครที่เรารู้สึกแบบ ภูมิใจหรืออะไรผมรู้สึกว่าความรู้สึกส่วนนี้มันหายไป จากที่ผมเล่นเกมนี้มาผมรู้สึก หายไปจริงๆพอภาคนี้คือคุณไม่ต้องทำ one hit ในภาคเก่าที่ผมเล่นคือผมจะต้องทำ one hit เพื่อปิดมอนให้ได้ไวๆให้ได้ไวๆเพื่อที่จะได้เงิน มาทำของแต่ภาคนี้มันไม่มีเรื่องนั้นมันตัดเรื่องนั้นออกผมก็เลยมองว่า มันมีข้อดีและข้อเสีย ที่ต่างกันจริงๆคุณผู้ชม เราก็พูดมายาวแล้วสำหรับวันนี้ผมว่าการมาอัปเดตพีชในตอนนี้ก็คงมีเท่านี้ งั้นผมไปแล้วนะบ๊ายบาย